สวัสดีครับ ผมอั๋นฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่พระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นจะมาแนะนำรถคันสีน้ำเงินคันนี้กันว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น XL Street นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษเลยเป็นตัว Edition นะครับ จะมีแค่ สองร้อย คันทั่วประเทศเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินนะครับ สังเกตง่ายๆเลยตัว Street นะครับ เราจะมีสติกเกอร์นะครับ สีขาวกับขีดแดงตัวนี้นะครับพาดตั้งแต่ตรงบริเวณตั้งแต่กันชนหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าบนหลังคาพาดไปจนถึงจนถึงท้ายรถเลยนะครับ ตัวนี้ก็เราสามารถสังเกตตัว Street ได้นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับตกแต่งยังไงกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า ฟอร์ด นะครับ เป็นกระจังหน้าเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานให้เลยนะครับ ส่วนบนฝากระโปรงนะครับ อย่างที่อันบอกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เป็นเส้นนะครับ สีขาวขีดแดงนะครับ พาดตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ ไฟหน้าของเราตัวนี้จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับ เป็นครอบไฟหน้าของ Ranger นะครับ ตรงรุ่นเลย แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับ เราก็มีในส่วนของไฟตัดหมอก นะครับ ตัวนี้ที่ติดมาให้ แล้วก็ในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านหน้านี่นะครับผมทั้งชุดเลยนะครับสำหรับรุ่น Street นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอตัวรถกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ล้อแม็กที่ติดมากับตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ มาพร้อมกับยางของดันลอปนะครับ ติดมาให้นะครับ ในส่วนด้านข้างตัวนี้แก้มก็จะบอกว่าเครื่องยนต์ของเรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หก สปีดนะครับ กระจกด้านข้างของเราตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำให้ เราจะมีติดอัปเกรดเพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับ ทั้ง สี่ จุดนะครับ ทางฝั่งผู้ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เราติดเพิ่มรองเบ้ามือจับไว้ป้องกันริ้วรอยนะครับ สำหรับด้านข้างตัวนี้นะครับสติกเกอร์เดิมๆเลยจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเส้นนะครับ มีการเล่นเล่นในส่วนของลวดลายนะครับ เป็นเส้นสีขาวกับสีแดงนะครับ สลับกันด้านข้างนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้เราก็มีติดตั้งเพิ่มไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับ liner แท้จากทางฟอร์ดเลยนะครับ ติดมาให้และที่สำคัญตัวนี้นะครับ ในส่วนด้านท้ายรถของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับ ที่ติดมาให้สำหรับตัว Street Edition เท่านั้นนะครับลองลงมาตัวนี้นะครับ รองเบ้ามือจับนะครับ ป้องกันริ้วรอยมาพร้อมกับตัวปลายดาบท้ายโลโก้ของ Ford เรานะครับ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้เรามีอัปเกรดนะครับ ติดตั้งเพิ่มในส่วนของโลกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เราติดเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็ครอบไฟท้ายนะครับ เรามีทั้งครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถตัวเตี้ยนะครับ ที่ตกแต่งแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ รุ่น XL Street ตัวนี้นะครับ สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เลย จะมีสีสีให้เลือกนะครับ จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับรุ่น Limited Edition ตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับใช้รถนะครับสามารถโทรหาอันหรือกดลิงก์ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลการออกรถได้เลยนะครับอันสามารถทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าลูกค้าอยากได้หล่อๆแบบแรลลี่แบบนี้เลยนะครับลูกค้าทักเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ